พวกนี้ที่อาตมาพูดนี้ไม่เลื่อนลอย พระพุทธเจ้าท่านกล่าว ลองไปเปิดพระไตรปิฎกอุปริปนาถมัชฌิมนิกาย เล่มที่14อานาปานสติสูตร ข้อที่284ท้ายๆถ้าบอกหน้าไม่ตรงกันภาษาบาลีกับภาษาอังกฤษ ท่านก็จะไปเห็นพระพุทธเจ้า ท่านตรัสสรรเสริญพระปีนั้นจำพรรษาที่บุพารามมาก มีแต่พระเด่นๆแต่ละองค์มีลูกศิษย์ลูกหามีความเลื่อมใสก็ไปจำพรรษาด้วยปีนั้นเป็นพัน แต่ก็คงไม่มากเท่าพวกเราเพราะบอกว่ามีพระมหาเถระเด่นๆอยู่มีประมาณ 6-7 รูปแล้วก็มี
ชงเจ็ด มรรคมีองค์แปดสอนกายคตาสติพุทธานุสติธัมมาอนุสติ10สุดท้ายท่านมาสรุปว่า ย่อมมีภิกษุในหมู่คณะนี้ ฐานในนั้น ตั้งแต่สติปัฏฐานสี่ที่เรียกว่าตัววิปัสสนาแท้ๆอิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้าภาระห้าโพชฌงค์เจ็ด อันเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ สุดท้ายท่านก็เลยสอนว่าจะมีบางองค์กำลังสอนหมู่สอนคณะ กำลังเจริญอานาปานสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานาปานสตินี้แหละ อันเดียวนี้แหละชื่อว่าเจริญหมดเลย คล้ายๆกับท่านจะเลือกยื่นให้หยิบให้นะ